วิดีทัศน์การนำเสนอผลการปฏิบัติงานของนายมนูญ ศรีเสาวงษ์ ตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านสวรรค์ราษฎร์ กลุ่มเครือข่ายท่าลี่ศรีออ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาจังหวัดอุดรธานีเขตสอง ข้อมูลทั่วไปของโรงเรียนบ้านสวรรค์ราษฎร์ โรงเรียนบ้านสวรรค์ราษฎร์ ตั้งอยู่ที่หมู่ที่แปด ตำบลท่าลี่ อำเภอกุมภวาปี จังหวัดอุดรธานี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขตสอง ตั้งอยู่ทางทิศใต้ของอำเภอกุมภวาปี ระยะทางจากโรงเรียนถึงสำนักงานเขตพื้นที่เป็นถนนลาดยาง ระยะทาง ยี่สิบหก กิโลเมตร ห่างจากจังหวัดอุดรธานี หกสิบเก้า กิโลเมตร อยู่ในกลุ่มเครือข่ายท่าลี่ศรีออ มีเขตบริการของโรงเรียนจำนวนสองหมู่บ้าน คือ หมู่ที่แปด บ้านโนนสวรรค์ และหมู่ที่เก้า บ้านราชสมบูรณ์ ตำบลท่าลี่ อำเภอกุมภวาปี จังหวัดอุดรธานี มีพื้นที่ถือกรรมสิทธิ์ถือครองจำนวน สิบหก ไร่ สามงาน สี่ ตารางวา ที่ตั้งของชุมชนเป็นรอยต่อของสามจังหวัด คือ อำเภอกุมภวาปี จังหวัดอุดรธานี อำเภอท่าคันโท จังหวัดกาฬสินธุ์ และอำเภอกระนวน จังหวัดขอนแก่น โรงเรียนบ้านสวรรค์ราษฎร์ เดิมชื่อโรงเรียนบ้านโนนสวรรค์ราชสมบูรณ์ สร้างขึ้นเมื่อวันที่ สิบสาม พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบ โดยองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานี ได้รวมโรงเรียนบ้านโนนสวรรค์ และโรงเรียนบ้านราชสมบูรณ์เข้าด้วยกัน และในปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ได้ขอเปลี่ยนชื่อโรงเรียนจากเดิม โรงเรียนบ้านโนนสวรรค์ราชสมบูรณ์ มาเป็นโรงเรียนบ้านสวรรค์ราช และใช้อักษรย่อ สร ตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมา ปัจจุบันโรงเรียนบ้านสวรรค์ราช ประกอบไปด้วยบุคลากรทั้งสิ้น สิบสอง คน ได้แก่ ผู้บริหารหนึ่งคน ข้าราชการครูเก้าคน เจ้าหน้าที่ธุรการหนึ่งคน นักการภารโรงหนึ่งคน จำนวนนักเรียน ระดับประถมวัย สามสิบสอง คน ระดับประถมศึกษา หนึ่งร้อยเอ็ด คน รวมทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสามสิบสาม คน ด้านการกำหนดนโยบายการบริหารจัดการสถานศึกษา จัดให้มีระบบการประกันคุณภาพ และนำผลการประเมินไปใช้พัฒนาคุณภาพสถานศึกษา โดยได้ดำเนินการดังนี้ มีการวางแผนดำเนินการตามระบบประกันคุณภาพ นำข้อเสนอแนะจากการประเมินภายนอกในรอบที่ผ่านมา การประเมินภายในของปีที่ผ่านมา มาวางแผนกำหนดเป็นแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา และแผนปฏิบัติการประจำปี โดยมอบหมายให้ครูและบุคลากรได้รับผิดชอบงานตามแผนและมาตรฐานการศึกษา และมีการนิเทศติดตามประเมินผลอย่างต่อเนื่อง สรุปและจัดทำรายงานประจำปี การดำเนินการทุกขั้นตอนไว้ เน้นการมีส่วนร่วมของทุกฝ่าย กรรมการสถานศึกษา คณะครู และผู้ปกครองนักเรียน กำหนดวิสัยทัศน์ พันธกิจ นโยบาย และแผนกลยุทธ์ ได้ร่วมมือกับทุกฝ่ายในการจัดทำแผนกลยุทธ์ให้สอดคล้องกับบริบทของสถานศึกษา กำหนดวิสัยทัศน์ พันธกิจ นโยบาย เป้าหมายของสถานศึกษา และได้ดำเนินการตามแผนอย่างต่อเนื่อง ทั้งในการพัฒนาการศึกษาของโรงเรียน ดำเนินไปอย่างมีทิศทาง สำเร็จตามเป้าหมาย และได้กำหนดไว้ดังนี้ วิสัยทัศน์ ภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โรงเรียนบ้านสวรรค์ราช โดยครูและชุมชนจะร่วมมือกันส่งเสริมการจัดการศึกษา ให้ผู้เรียนเป็นคนดี มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ เพื่อนำไปสู่ความเป็นพลเมือง ไทยแลนด์ สี่จุดศูนย์ มีทักษะสำคัญในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด และมีคุณภาพตามเกณฑ์มาตรฐานการศึกษาของชาติ พันธกิจ หนึ่ง พัฒนาคุณภาพผู้เรียนให้มีความรู้ความสามารถตามมาตรฐาน สอง พัฒนาโรงเรียนและชุมชนให้มีความรู้ด้านเทคโนโลยี สาม สอดแทรกและปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรมให้นักเรียนเป็นคนดีของสังคม สี่ จัดกิจกรรมส่งเสริมให้ผู้เรียนดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง กลยุทธ์ หนึ่ง เร่งรัดการจัดการเรียนรู้กลุ่มสาระภาษาไทย คณิตศาสตร์ และภาษาต่างประเทศ สอง เร่งรัดการจัดกระบวนการเรียนรู้บูรณาการตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สาม ส่งเสริมการมีส่วนร่วมขององค์กรชุมชน องค์กรภาครัฐ และองค์กรเอกชน สี่ ส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม สืบสานภูมิปัญญา และอนุรักษ์วัฒนธรรมท้องถิ่น เป้าประสงค์ หนึ่ง นักเรียนทุกคนได้รับพัฒนาความรู้ด้านเทคโนโลยี สอง นักเรียนทุกคนดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สาม นักเรียนทุกคนได้รับการพัฒนาความรู้เต็มศักยภาพของแต่ละบุคคล สี่ ผู้เรียนทุกคนเป็นคนดี คนเก่ง มีความสุข และมีคุณธรรมจริยธรรม สร้างความสัมพันธ์และการมีส่วนร่วมของครูบุคลากรในสถานศึกษา ผู้ปกครอง ชุมชนและสังคม โรงเรียนบ้านสวรรค์ราช มีการจัดตั้งคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน โดยมีนายบุญเสงฐานะ เป็นประธานคณะกรรมการสถานศึกษา การจัดการประชุมและมีส่วนร่วมของบุคลากรในสถานศึกษา มีการจัดทำ เอ็ม โอ ยู กับหน่วยงานต้นสังกัด และมีการรายงานผลการดำเนินงาน ด้านการบริหารการจัดการเรียนรู้ บริหารการพัฒนาหลักสูตร ทางโรงเรียนบ้านสวรรค์ราช ได้จัดทำหลักสูตรสถานศึกษา และได้ปรับปรุงในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ และปัจจุบันได้นำมาใช้ในสถานศึกษาปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง โดยมีการวิเคราะห์หลักสูตร มาตรฐานการเรียนรู้ ตัวชี้วัดตามกลุ่มสาระให้สอดคล้องกับบริบทของสถานศึกษา ครูจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ โดยสอดแทรกคุณธรรม จริยธรรม และค่านิยม สิบสอง ประการ และมีการประเมินผลการเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง บริหารจัดการกระบวนการเรียนรู้ ส่งเสริมให้ข้าราชการครูจัดทำแผนการเรียนรู้ อย่างน้อย หนึ่งคน หนึ่งสาระการเรียนรู้ ส่งเสริมสนับสนุนให้ครูใช้กระบวนการเรียนรู้ โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ Active Learning และใช้วิธีการที่หลากหลาย เช่น โครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทย โครงการสเต็มศึกษา กิจกรรมการเรียนการสอนแบบลงมือปฏิบัติ โครงงานอาชีพ โครงการเกษตรพอเพียง สนับสนุนให้ครูมีการพัฒนากระบวนการเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง ใช้เทคโนโลยี สื่อ นวัตกรรมที่เหมาะสม เช่น ดี แอล ที วี มีการผลิตสื่อเพื่อให้สอดคล้องกับการจัดการเรียนรู้ของนักเรียน จัดระบบและนิเทศการจัดการเรียนรู้ มีวิธีการนิเทศที่หลากหลาย เช่น ประชุมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ สังเกตการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ มีการประเมินผลติดตาม เสนอให้ครูได้ปรับปรุงแก้ไขอย่างต่อเนื่อง ผลที่ได้รับ ครูและนักเรียนได้เรียนรู้ ครูได้พัฒนากระบวนการและมีวิธีการจัดการเรียนรู้ที่หลากหลาย จัดระบบและประเมินผลการเรียนรู้ของผู้เรียน มีระบบการวัดและประเมินผลการเรียนรู้ของผู้เรียนที่หลากหลาย เช่น สังเกต การใช้แบบสอบถาม การใช้ข้อสอบ การทดสอบ เป็นต้น ซึ่งสอดคล้องกับวัตถุประสงค์ของหลักสูตร และนำผลการประเมินมาพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ทำให้ผู้เรียนได้รับการพัฒนาและเรียนรู้เพิ่มขึ้นตามวัตถุประสงค์ บริหารจัดการเทคโนโลยีสารสนเทศเพื่อการเรียนรู้ มีการใช้อินเทอร์เน็ตในการบริหารจัดการเรียนรู้ ติดตั้งระบบสัญญาณครอบคลุมพื้นที่ในสถานศึกษา การศึกษาค้นคว้าโดยใช้คอมพิวเตอร์และอินเทอร์เน็ตเพื่อให้นักเรียนได้ศึกษาค้นคว้า มีระบบทางไกลผ่านดาวเทียม ดี แอล ไอ ที ครบทุกชั้น ทำให้ครูสามารถใช้สื่อการสอนและเพิ่มแหล่งเรียนรู้ให้กับผู้เรียนได้เรียนรู้อย่างหลากหลาย ด้านการบริหารจัดการงานทั่วไปของสถานศึกษา บริหารจัดการงบประมาณการเงินและสินทรัพย์ ได้ดำเนินการตามระเบียบการเงินและพัสดุดำเนินการจัดซื้อจัดจ้างอย่างโปร่งใส ตรวจสอบได้ นำเทคโนโลยีมาใช้ในการจัดซื้อจัดจ้างตามระบบการบริหารการเงิน ทำให้การดำเนินการเป็นไปอย่างรวดเร็ว และถูกต้องแม่นยำ เป็นปัจจุบัน มีการตรวจสอบบัญชีทั้งภายในโรงเรียนและสำนักงานเขตพื้นที่อย่างต่อเนื่อง มีแผนการใช้จ่ายงบประมาณประจำปีงบประมาณ สามารถนำงบประมาณมาพัฒนาการจัดการศึกษาได้อย่างเพียงพอตรงกับความต้องการ บริหารและพัฒนาทรัพยากรบุคคล ทางโรงเรียนได้จัดทำแผนวิเคราะห์อัตรากำลังของสถานศึกษา เสนอความต้องการบุคลากรตามที่ขาดแคลน ต่อสำนักงานเขตพื้นที่การประถมศึกษาอุดรธานีเขตสอง จัดทำมาตรฐานและแนวปฏิบัติของบุคลากรในโรงเรียน ส่งเสริมให้บุคลากรได้รับการพัฒนา เช่น การอบรม พัฒนาตนเองในทุกกิจกรรม ส่งเสริมและสนับสนุนให้บุคลากรได้พัฒนาตนเองในรูปแบบต่างๆ เช่น การอบรมที่หน่วยงานต่างๆได้จัดขึ้น การอบ บริหารจัดการอาคารสถานที่ สภาพแวดล้อม และบรรยากาศให้เอื้อต่อการเรียนรู้ ดูแลซ่อมแซมปรับปรุงอาคารสถานที่ เช่น เปลี่ยนหลังคาที่รั่ว อาคารโรงอาหาร อาคารอเนกประสงค์ ห้องน้ำ ห้องส้วม เปลี่ยนสายไฟดูแลไฟฟ้าในห้องเรียนให้ปลอดภัย ปรับปรุงสถานที่ให้สวยงาม ตกแต่งห้องเรียนให้สวยงาม น่าอยู่ น่าเรียน ทำให้อาคารสถานที่สวยงาม ปลอดภัยในการใช้และเอื้อต่อการเรียนรู้ของนักเรียน บริหารกิจการนักเรียนและจัดระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน มีโครงการระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน มีการจัดทำข้อมูลนักเรียนได้อย่างครบถ้วน สามารถนำข้อมูลมาใช้ได้อย่างรวดเร็ว การเยี่ยมบ้านนักเรียนเพื่อให้การดูแลช่วยเหลือนักเรียนอย่างทั่วถึง ครู ผู้ปกครองสามารถติดต่อได้หลายช่องทาง เช่น การประชุมผู้ปกครองชั้นเรียน โทรศัพท์ ไลน์ หรือเฟซบุ๊ก เป็นต้น การสร้างวินัยคุณธรรมนักเรียน ลูกเสือเข้มแข็ง อบรมคุณธรรมทุกวันศุกร์ แบ่งหน้าที่รับผิดชอบ การเล่นกีฬาและการแข่งขันกีฬา จัดการอาหารกลางวันให้เพียงพอกับนักเรียน เชิญเจ้าหน้าที่สาธารณสุขมาตรวจสุขภาพนักเรียนทุกภาคเรียน จัดกิจกรรมนันทนาการวันสำคัญต่างๆ เช่น ปีใหม่ วันแม่ วันเด็ก และกิจกรรมทัศนศึกษา ทำให้ผู้เรียนมีวินัย มีคุณธรรม ปฏิบัติตนตามระเบียบของโรงเรียน ป้องกันและหลีกเลี่ยงจากสิ่งเสพติดได้อย่างถูกต้อง เป็นโรงเรียนสีขาวปลอดสิ่งเสพติด ด้านการพัฒนาตนเองและพัฒนาวิชาชีพ วางแผนและพัฒนาตนเองด้านความรู้ และคุณลักษณะบุคคลสำหรับผู้ดำรงตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา ได้จัดทำแผนพัฒนาตนเอง มีการพัฒนาประชุมอบรม ทั้งในและนอกเขตพื้นที่การศึกษา กฎหมายการเงินและพัสดุ รวมพลังสพป.อุดรธานีเขตสอง สร้างสังคมสุจริต การศึกษาดูงาน อบรมหลักกฎหมายปกครองเกี่ยวกับการปฏิบัติราชการ การอบรมและขับเคลื่อนกระบวนการ พี แอล ซี อบรมเชิงปฏิบัติการตามพรบจัดซื้อจัดจ้าง เพื่อให้การดำเนินการไปอย่างถูกต้องและโปร่งใส ส่งเสริมและพัฒนาผู้อื่นด้านความรู้ ทักษะ คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ ครูมีการจัดทำแผนพัฒนาตนเอง เข้าอบรมพัฒนาทักษะความรู้ในการปฏิบัติงาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ส่งเสริมให้ครูได้ปฏิบัติตามหลักของศาสนา ถือศีล สวดมนต์ไหว้พระ ทำบุญในโอกาสต่างๆ เป็นผู้นำในชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ จัดกิจกรรม พี แอล ซี ร่วมกับคณะครู ได้ดำเนินการกิจกรรม พี แอล ซี ทุกสัปดาห์ เพื่อแก้ปัญหาผู้เรียนและเพิ่มผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน การประเมินการปฏิบัติตนในการรักษาวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ มีความซื่อสัตย์สุจริต รักษาประโยชน์ส่วนรวม ไม่อาศัยหรือยินยอมให้ผู้อื่นใช้อำนาจและหน้าที่ของตนเพื่อแสวงหาผลประโยชน์ โดยการรักษาผลประโยชน์ของทางราชการ ทรัพย์สินของทางราชการ จะต้องใช้ให้เกิดประโยชน์และคุ้มค่า เช่น อาคารสถานที่ต้องปรับปรุง ซ่อมแซม ใช้ทุกพื้นที่ให้เกิดประโยชน์ จัดให้ครูได้ปฏิบัติหน้าที่เต็มคาบ เต็มเวลา ไม่ละทิ้งหรือทอดทิ้งงาน ใช้งบประมาณให้เกิดประโยชน์โดยตรงกับผู้เรียน มีความรู้ความเข้าใจในบทบาทหน้าที่และระเบียบในการปฏิบัติราชการเป็นอย่างดี และไม่กระทำผิดระเบียบวินัย พัฒนางานด้านการจัดการศึกษาจนเป็นที่ยอมรับของชุมชน ตรงต่อเวลามาปฏิบัติราชการด้วยความรักในหน้าที่และความภาคภูมิใจต่ออาชีพของ เสียสละและอุทิศเวลาให้กับงานที่รับผิดชอบ โดยทำงานที่จำเป็นหรืองานต่อเนื่องในเวลานอกราชการหรือวันหยุดเป็นประจำ สร้างความสัมพันธ์อันดีกับครู นักเรียน ผู้ปกครองและชุมชน กำกับดูแลให้บริการกับผู้มารับบริการ เช่น ผู้ปกครองนักเรียนมาติดต่อประสานงาน เกี่ยวกับนักเรียน บริการรวดเร็ว ประทับใจ ดูแลนักเรียนในเรื่องการจัดการเรียนการสอนของครู ให้ดูแลผู้เรียนอย่างทั่วถึง มีการสอนซ่อมเสริม เอาใจใส่ บริการอาหารกลางวัน สิ่งสาธารณูปโภคให้เพียงพอ เช่น ห้องน้ำ ห้องส้วม น้ำดื่ม น้ำใช้ และลานกีฬา ในการรักษาคุณภาพตามมาตรฐานวิชาชีพ และจรรยาบรรณวิชาชีพ ได้ร่วมเป็นสมาชิกสมาคมครูอำเภอกุมภวาปี เข้าร่วมปฏิบัติกิจกรรมทางวิชาการอย่างต่อเนื่อง ปฏิบัติตนตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ปฏิบัติตนตามหลักพุทธศาสนา ขนบธรรมเนียมประเพณี และวัฒนธรรมท้องถิ่น รักษาสิ่งแวดล้อม ทั้งอยู่บ้านและโรงเรียน ให้ความรักความเมตตาต่อศิษย์และผู้ใต้บังคับบัญชา ได้มีการร่วมกิจกรรมต่างๆของชุมชนและบุคลากรในองค์กร มีการร่วมกิจกรรมกลุ่มกีฬาสัมพันธ์ขององค์การบริหารส่วนตำบลและกิจกรรมต่างๆในชุมชน